วัดป่ารักน้ำบ้านจาร อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันได้ก่อสร้างพุทธวิหารโพธิเทพมงคล เสร็จไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดมุงหลังคากระเบื้องเซรามิก เสร็จในช่วงก่อนเข้าพรรษา และได้ทำพิธียกฉัตรเอก ฉัตรโท ขึ้นประดิษฐานบนยอดเขาพระสุเมรุ เหนือสัตตบริภัณฑ์ บนหลังคาพุทธวิหารโพธิเทพมงคล ในงานกฐินสามัคคี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานกฐินสามัคคีจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสมทบทุนสร้างพุทธวิหารโพธิเทพมงคล เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาไตรโลกนาถ เย็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองกฐิน ด็อกเตอร์นายแพทย์เพิ่มยศเรืองสกุลราช ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที พิธีพุทธาภิเษกสมโภชพระพุทธเมตตาไตรโลกนาถ ฉัตรเอก ฉัตรโท เก้าฉัตร และเสริมบารมีเจ้าภาพกองมหากฐิน โดยมีพระเดชพระคุณ พระญาณสิทธาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่วัดและชุมชนใช้เวลาร่วมกันสร้างมากว่า สิบ ปี ลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาในศาลาอยู่เนืองๆ ช่วยให้จิตใจของญาติธรรมได้ผ่อนคลาย นับว่าเป็นสถานที่สัปปายะโดยแท้จริง แม้ผู้คนจะมาร่วมบุญกันอย่างล้นหลาม แต่บรรยากาศโดยรอบยังคงสงบ เสร็จพิธีพระเดชพระคุณ พระญาณสิทธาจารย์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ญาติโยม จากนั้นพระมหาธิติพงศ์ ทิติวังโส หรือพระอาจารย์มหาอาจ เจ้าอาวาสวัดป่ารักน้ำบ้านจารทำพิธีดับเทียนชัย ญาติโยมต่างก็ผูกข้อต่อแขน อวยพรซึ่งกันและกันตามประเพณีของท้องถิ่น ก่อนกลับศรัทธาสาธุชนร่วมกันปล่อยโคมรอบพระบรมรัตนเจดีย์หรือพระธาตุบ่มรัก ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสว่างดังหมู่ดาว งดงามยิ่งนัก เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา พิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร สามสิบ รูป รอบพระธาตุบ่มรัก จากนั้นญาติโยมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ แล้วรับประทานอาหารร่วมกันที่โรงทาน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีบวงสรวงฉัตรเอกฉัตรโท พระอาจารย์มหาอาจ และนายช่างประดิษฐ์พิมพันธ์ นายช่างโยธาอบต.บ่อแก้ว ผู้ถอดแนวคิดเขียนแบบพุทธวิหารโพธิเทพมงคลถวายให้วัดเป็นผู้จุดเทียนชัย ญาติธรรมทั้งไทยและลาวเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง เสร็จพิธีบวงสรวงญาติโยมร่วมทำบุญสมทบทุนกองกฐินตามศรัทธา ภายในงานมีดนตรีพื้นบ้าน คณะอุ้มลุ่มภูไทย มาฟ้อนรำและเล่นดนตรีให้ความสนุกสนานครื้นเครงตลอดงาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าภาพทุกคนแห่องค์กฐินเข้าวัด และเวียนรอบพระธาตุบ่มรักสามรอบ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ ต่างก็สนุกสนานกับวัฒนธรรม และดนตรีพื้นบ้าน คือวงกลองยาวที่ขาดไม่ได้ เมื่อแห่ครบสามรอบ สาธุชนก็ทยอยขึ้นมารอบนพุทธวิหารโพธิเทพมงคล เพื่อร่วมพิธีถวายกฐิน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คุณแม่หันษาแตงแดง ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สาธุชนกล่าวคำถวายกฐินพร้อมกัน จากนั้นพระสงฆ์กรานกฐิน พระสงฆ์อนุโมทนา ญาติโยมรับพรจากพระสงฆ์ หลังเสร็จพิธี เจ้าภาพฉัตรเอกฉัตรโท และเจ้าภาพกองกฐินรับวัตถุมงคลที่ระลึก พอถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เป็นพิธียกฉัตรเอกฉัตรโท ขึ้นประดิษฐานบนยอดเขาพระสุเมรุ เหนือสัตตบริภัณฑ์ บนหลังคาพุทธวิหารโพธิเทพมงคล โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระญาณสิทธาจารย์มาเป็นประธานในพิธี พิธีเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง ไม่มีแดด ไม่มีฝน เป็นวันที่อากาศดีตลอดวันอย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับฉัตรเอกนั้นได้ทำพิธีแยกพิเศษ เสริมความเป็นสิริมงคล พระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ โปรยข้าวตอกดอกไม้ แล้วจึงยกขึ้นประดิษฐานเป็นฉัตรสุดท้าย พระอาจารย์มหาอาจประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ญาติโยมทุกท่าน พระเดชพระคุณพระญาณสิทธาจารย์ บรรยายธรรมสั้นๆ ก่อนให้พรแก่ญาติโยม จึงเป็นอันเสร็จพิธี หลังจบงานศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ร่วมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านตลอดวัน ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ